สวัสดีค่ะเราจะพามาคาเฟ่
จอมหอม
จะสีไข่ห้าแม่
มาทีมชุดมาใช่ไหมวันนี้ลูก
จ้า
นี่ทีมชุดมานะครับ อ่า นี่พี่พร้อมพี่พร้อมมาดูพามาดูนี่หน่อย ซานตาคลอสหน่อยเร็วซานนี่เร็ว นี่พี่พอใจพามาดูหน่อยเร็วเฮ้ยตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
อ่าเดี๋ยว ห้าโมงนะ อืมนี่ นี่ม้าเหรอนี่
ไม่ใช่หมาตัวเลนเดียร์
เออโอ้ป๋าไม่รู้
แล้วมันมีด้วย
เหรอ นี่นี่นี่อย่าเข้าไปนะลูกมันถ่ายรูปอยู่ นี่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 
เอ้ยแม่
ไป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 หาแม่ไปไปถ่ายรูปก่อนครับไป
ป้ามันติดหิมะใหญ่ไหม
เออเดี๋ยวหิมะก็มานี่นี่เฮ้ยเฮ้ยมาดูตรงนี้ดิพี่นี่พร้อมนี่
เดียว
ดูดูดูนี่นี่เขาจะปล่อยแล้วเนี่ยเฮ้ย
ดีค่ะแบบนี้
พี่พี่ซันซันตาคลอสทำไมอยู่สูงยังดูสิทุกคนนี่ดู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 
เออป้าค่ะถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ ป้า
เฮ้ยเฮ้ยขาเขาลงมาแล้ว
ป้าป้าดูถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้โห ถ่ายรูปใช่ไหมครับ พี่พร้อมทำหนาวเลยหนาวไหมลูก
อยู่ข้างนี้เออ
เฮ้ยหิมะมาแล้ว
นี่มาตรงนี้สิฉันจะคอยดูฟองฟ้าคือ
เฮ้ยซานตาคลอสให้ของขวัญได้ยังลูกเร็ว
พอใจหันมาเร็ว เย้
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พี่ที่พร้อมไปเข้าไปในบ้านดิ เฮ้ยมาแล้ว ลงแล้วลงแล้ว พี่ที่พร้อมพาเดินเข้าไปบ้านเลย
ไม่เต็มปากเลยอ่ะ
เฮ้ยมาไปเข้าเข้าบ้านไปเจอตุ๊กตาแล้วนี่ ขนมฉิง
มันมายิงตกเลยอ่ะ
พี่พอใจอยู่ไหนโอ้ยพี่ซานตาคลอสเขาให้รางวัลแล้วนุ่น
โอ้ย โอ้ ย
นี่พี่พอใจ พี่พอใจเข้าบ้านเร็ว พี่พอใจไปเอาของขวัญอ่ะ พี่ที่พร้อมครับ
ทำไมเกิด
พี่ที่พร้อมของขวัญไหม พอใจพอใจ
มามาถ่ายกันรถ
ไปไปไปของขวัญแล้วลูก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 
นี่ไงสนุกบอล
เฮ้ย จริงด้วย เฮ้ยนี่อะไรนี่เขาให้ของขวัญมาแล้วเหรอ
ไฟ
วางอะไร
นี่ไงไฟ
เห็นไหม นี่ครับบรรยากาศนะครับ
โอ้โหตรงนู้นเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเดินไปตรงนู้นแล้ว
ไปข้างในโอ้ยเอ้ยตรงนี้เยอะนะ
ไปไล่ไปจับ ไล่ไปจับไล่ไปจับ โอ้หมดแล้ว เข้าไปข้างในไหม ฮะพี่จะพร้อมพาเข้าไปข้างในหน่อยลูกไป
มันเป็นแบบ
พี่พร้อมครับ
เราค่อยมาเล่นต่อ
นี่ไป ค่อยมาเล่นต่อไป
เพราะมันเปิดเพราะมันปิดสามทุ่มอ่ะ
โอเคใช่ ครับ
แม่มันถ่ายรถน่ะ
เออถ่ายรถถ่ายรถนี่
มาถึงไอ้หิมะ
เขาอยากถ่ายรถลูกไปที่พร้อมมาขึ้นรถไหมลูก นี่เขาเจอรถไหน
นี่เอาสีน้ำเงินเพราะมันสวย
โอเค นี่เฮ้ยขับเลยครับโอ้ขับรถแข่งกัน ถ่ายถ่ายรถไปแจกของขวัญเขาเหรอว้าว
ท่าสวยไหม
ท่าสวยมากเลย นี่ครับบรรยากาศ
เฮ้ยหิมะ
เฮ้ยอินมามาทางนี้เลย
นี่เราไปเล่นกันนู่นเยอะ
เออ ไปวิ่งไปเล่นกันเร็ว
น่ารักจัง
ไปเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ย ได้ของขวัญหรือยัง
ทำไมมันหายไปเลยอ่ะ
อ๋อมันก็ต้องหายดิลูกมันจะอยู่ได้ไง
มันฟอง
เฮ้ยเจอตุ๊กตา
ฟองแบบหายไปเลยนะ
โอ้นู่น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 พี่ซัน
มัน หายไปเลย
ซันตาคลอสเขาปล่อยออกมา
มัน หายเลย เยอะมาก
ว้าว
เต็มใส่แม่เลย
นะ
โอ้ยเต็มมากมานี่มามาถ่ายอ่ะ
ไปทางไหน เฮ้ยพาเข้าไปในร้านหน่อยครับไปเร็วพอใจเปิด
แต่หิมะเต็มเลยนะ
เออ เออหิมะ
มันหลุมรองเท้าหลุมรองเท้าหลุมเลย
ไป ไปเร็ว พี่จะพร้อมพาเข้าไปหน่อยครับ
เอามันมันอาบอ่ะ
เออเราไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ย
เปิดประตูเข้าไปโอ้โห
พี่ด้วย
ไปเร็วเร็วหุ่นข้างในมีเยอะเลยนี่โว้ย โอ้สวยเลย
แม่จะต่อย
เฮ้ยนี่ตัวอะไร
แม่นี่มีอะไรเนี่ย
ไหน
วิสวย
ไปนั่งก่อนป่ะไปนั่งก่อนค่อยมาเล่น นี่เฮ้ย
มีมีอีกคนอีกคน
เฮ้ย ว้าว
เอาไปถ่ายรูปให้หน่อยอุ้ยตรงนี้สวยนะ
เฮ้ย ถ่ายคลิปไหมสวยมาก
ป๊าป๊า
ระวังลูกระวังไอ้พี่เขาถ่ายลูกป่ะไปหาที่นั่งก่อนค่อยมา ไปเร็ว
แต่เราไปกินข้าวก่อนนะคะ
ครับครับไปไปกินข้าวก่อนเร็ว ไปไปหาที่นั่งก่อนเร็ว นั่งไหนลูกไปเร็ว ไปเร็วเร็วไปนั่งกับแม่หน่อย นี่เราก็มานั่งกินอะไรก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ กด subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนแล้วก็เข้าไปดูคลิปใหม่ๆของทีมบอกว่าจะ channel ได้เร็วกว่าเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย
ไป
นั่งรถยังตะเกียถ่ายคลิปที่รถยัง
ยัง